สวัสวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by Boong นะคะ มาชมกันค่ะว่าวันนี้บุ้งจะพาแนะนำรุ่นไหนเนาะ อย่างตัวที่อยู่ด้านหลังนะคะ จะเป็นรุ่น XL+ Sport ค่ะ ราคาอยู่ที่ 692,000 บาทเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เกียร์ธรรมดา เป็นแคปเปิดได้ยกสูงราคาถูกเนาะ มาดูกันค่ะว่าสุดหล่อจะแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะ มาจ้า เริ่มต้นด้วยกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นทรงแรปเตอร์เนาะ จะทำดำตัดขอบแดงนะคะ ดุดุนิดหน่อย แล้วก็จะมีไฟจุดๆ3ดวงเนาะ จ้า เพิ่มไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ อีกแถมมาอีกนิดนึงใส่ครอบไฟหน้าให้ลูกค้าเนาะ มาต่อด้วยจมูกค่ะ ตัวนี้เป็นจมูกทรงเตี้ยนะคะ ด้านข้างจ้า ด้านข้างจะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นแบบมีหมุดเนาะ มาพร้อมล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กขอบ 16 นะคะ ยางมอนเตอร์ AT3 มาดูลายกราฟิกข้างๆกันจ้า ตัวนี้มีลายให้คุณลูกค้าเลือกหลายแบบเลยนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกได้เลย เสริมหล่ออีกนิดด้วยคิ้วกันสาดและราวหลังคาด้านบนจ้า มาพร้อมกับเบ้ารองมือนะคะ กันรอย มาดูตัวชูโรงแล้วจ้า เป็น roll bar แขนยาวของ Outlander นะคะ ตัวนี้แข็งแรงและใช้งานได้จริงเนาะ เสริมหล่ออีกนิดด้วยครอบไฟท้ายจ้า แล้วก็จะมีตัวเบ้ารองมือพร้อมปลายดาบนะคะ แต่งแบบนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียง 19,900 บาทเอง สนใจติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ